ลงแต่แหนผมตีบ้านผมตีมจอบนี่ป่ามาวะดิ ในในแต่นวดเลือดกูลงในแต่นวดตีตีลอง
อย่ากูว่า
ลองแต่ที่เป็นไม้กู ฮ่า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 ไม่เป็นน้อย ทำปลื้อวะ
อย่าว่าเหมือนกูกัน
ฮ่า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 น้อย แต่นวดเปลือลวง
หัดว่ามันกูมันต้องหัดไอ้คอน
ไม่ไอ้เปลือ ผมเหนื่อยเห็นปนันกูเลย ลวง
เออ
เต้นติดต่อเด็กรามผมคนเดียว ลุดร่างผมเมียกับมาไม้
ง่ายยากทีนี้ก็ยังแควนแล้วเป็นแล้ว เขาเออเมียกูกูใกล้ช่องรอย
ตอนนี้ก็
ช่องรอย
โอ้ว่าจำปาดาในรามแล้วว่าว่า ช่องรอยนะเมียเดินนะ
เออ
ช่วยไหมอ่ะ
อย่าทำนะ รถราคาเจ็ดพันรถยนต์คันหนึ่งเก้าแสนไม่ช่วยไม่ช่วยมึงอย่าทำนะ
เอาเอาช่องรอยใจเลยฮะ ขึ้นไปบ้านเด็กมานะลงนะ
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูมา
ว่าไม่เป็นเลยกูจะฮ่าฮ่าฮ่าน้อยวะ ฮ่าฮ่าฮ่าโปร
มาน้องมา มาเร็วๆได้แควนแล้วมึงวันนี้กูใกล้แล้วช่องรอยมาน้อง มา วะ วะ
เห็นนี่เปรตนี่ว่าเป็นเลยกูจะ ไอ้ยะบลูแก่ตาย ไปลองเอาล้อมมารอยตะลอง ต้องรอยแป้งแรงหรอนะ ออกกลับมารอยนึง
งอไปได้รอยเขาแล้วกู
น้องคืนนี้ไปนอนกับปีที่ลังรำนะน้องนะ ไอ้ยะ รอยนัวมากันตะลวงหัวบาย เอามาตะลวง
หมดกูกว่าป้าเนี่ย เอาไปจากกูไก่ไอ้โปรโปร
ไปนอนกับผีตัวเดียวน้องนะ ไปนอนกับผีไป ไป
มึงอีแรงมันอี ลูกกวางมันอู้นวก
เอามารอยกันตา
อ๋อ ก้าวตุ้นแล้วเลย คนบายชวนมาอู้นวก
แต่ทำเพื่อให้ลูกกวางอันนี้ป้าไปนอน
แรงมาดูเหลืองไม่ตำตาตา
อ๋อ น้อง ไปนี่ ไปปีไป นี่นะ อย่านอนลงตรงนี้เลย เอาพลื้ในร่ำ แพ้พอนี่ที่ ทำพลื้ลาวนี่
ในเรื่องแล้วเจ้ ก็มึงโอมไปตา
อ๋อลำบากจังว่าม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 า มาไปอาบังกะโลตกๆมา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 บายบายเบ็ดเบ็ดเอาปีคุณเป็นเพื่อนแล้ว เอานอนตรงนี้นอนนอน นอนปีล่องเอวแล้ว
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
สวัสดีลูกนะโอ้ยใจ คนเราลูกนะเธอนี่จากวัดว่าอาจากบ้านมาอยู่วัดที่นี่พอได้สั่งสอน
ลูกด้วยความลำบากยากจนจะไม่ได้หลวงพ่อไม่ได้บุญของท่านอาจารย์ ลูกคงไม่มีวันนี้หรอกเจ้าค่ะ
ปันดีนะลูกคนเราจนเงินทองจนกันได้อย่าจนความคิด อย่าจนความพยายาม จนเงินทองมันไม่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 ใจปลื้มได้ลูกอย่าจนความคิด คนที่อยากจะสำเร็จนี่ก็ต้องอย่าขี้คลาด และอย่าประมาทให้เกิดเหตุสิ่งใดก็ตามแต่ถ้าทำด้วยความขี้คลาดเราสำเร็จยากเพราะเราไม่กล้าลงทุน ถ้าทำด้วยความประมาทก็สำเร็จยากเพราะว่าเราปรีพร่ำไม่เอารายละเอียดของงาน ไม่ละเอียดอ่อนพอ คนเกิดเป็นคนอย่าขี้คลาดอย่าประมาทได้เกิดเหตุคงไว้ถึงคุณธรรมลูกนะ ทีนี้พออยากให้เธอเดินทางลูก
ไปไหนเลยเจ้าคะ
เธอเดินทางจากวัดนี้ไปอย่างเตือกโกมรณะ ไปนำยาวิเศษมาทูลราชาได้เธอจะได้เป็นสีตะไคร้ขององค์ราชา นะรักษาราชินีกับราธิดาให้พอคิดว่าเธอทำได้ ลูกศิษย์พอนี่พอมั่นใจ
ก็ด้วยบุญและกรรมจะขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมล่ะค่ะคุณพ่อ หนูจะไปได้มาหรือเปล่านั้นก็ขอบุญบารมีของอาจารย์
อันนั้นนี่ลูก นายโตนายแก้วนายโตก็ตามน้องไปกัน
เฮ้ยกับอาจารย์เตือนจะได้พูดแต่ไม่ได้พูด
ให้ไรวะ
ว่าจะได้พูดไม่ได้พูด
หยาแก้มตะลูก คือพอให้เธอไปเตือเข้ามรณะลูก
แล้วตั้งแต่คำว่ามรณะนี่มันไม่ความมาเพื่อฉัน
ม